สายการบินโอมานแอร์ Chevrolet Find New Roads. โนเกียลูเมีย เจ็ดสามศูนย์ Debut X Infinite Multiplicity ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เดบิวต์ เอ็กซ์ ดอท คอม แกะดำโมบายคาเฟ่ ดับเบิลยู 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 ดอท แกะดำคาเฟ่ ดอท คอม every นวัตกรรมใหม่สู่ผิวที่กระจ่างใสมีออร่า เปล่งประกายผิวดูอิ่มน้ำชั่วข้ามคืน พิสูจน์ได้แล้ววันนี้ สนใจเดินทางด้วยรถไฟ Rail GERMANY คลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรลเยอรมนี ดอท เน็ต ว่ากันว่าขนมปังของเยอรมันเนี่ยมีมากกว่า สามร้อย ชนิดเลยทีเดียว เราจะขอยกตัวอย่างขนมปังที่คนเยอรมันเขาชอบทานกันแล้วกันนะคะ อย่างเช่น Brötchen ลักษณะของ Brötchen เนี่ยก็จะเป็นทรงรีค่ะ เนื้อข้างนอกเนี่ยจะแข็งกรอบ นิยมทานกับชีส ไส้กรอก ตับบด หรือทำเป็นแซนด์วิชผ่าใส่ไส้ตรงกลาง Kaiser Roll จะมีรูปทรงต่างๆ เนื้อข้างนอกจะนิ่ม รับประทานได้ง่าย เขามักจะทานคู่กับแฮม ชีส หรือเนบ Roggenbrot หรือ Mischbrot ขนมปังก้อนใหญ่แข็ง สีน้ำตาลเข้ม เก็บไว้ได้นานมาก เขามักจะทานคู่กับเนย ชีส หรือทาแยมทานในตอนเช้า Laugenbrötchen หรือขนมปังก้อนกลมสีขาว แป้งด้านนอก สีน้ำตาล โรยเม็ดเกลือด้านบน นิยมทานเปล่าๆ หรือว่าเอามาทานแกล้มกับเบียร์ค่ะ Laugenpretzel เป็นขนมปังเค็ม ลักษณะเป็นวงเกลียวสีขาว เนื้อนอกสีเหลืองทอง เวลาเสิร์ฟ มักจะแขวนมากับไม้ที่แขวนขนมปังชนิดนี้เป็นพิเศษ
นอกจากจัตุรัสแห่งนี้นะครับจะขายของแล้วนะครับนะยังมีสถานที่ที่สำคัญนะครับอย่างเช่นนะครับตึกนี้นะครับนะฮะสีสวยอย่างเงี้ยเป็นตึกศาลาว่าการเก่ากรุงบอนครับ ตึกนะครับด้วยรูปแบบศิลปะการก่อสร้างอย่างบาร็อกฮะลวดลายที่สวยงามนะครับสลับกับการลงสีระบายสีเนี่ยสวยมากครับ
Dream maker, your heart breaker, wherever you're going, I'm going your way.
Two drifters off to see the world. There's such a lot of world to see, to see.
และที่เยอรมันเนี่ยนะครับเรียกว่าทั้งประเทศถ้าเกิดคุณผู้ชมจะช้อปปิ้งเนี่ยนะครับ แล้วเราเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเราสามารถที่จะทำ tax refund ได้นะครับที่สนามบินนะครับที่นี่นะครับเราต้องซื้อของมีมูลค่านะครับอย่างต่ำ ยี่สิบห้า ยูโรขึ้นไป ก็จะได้ tax refund คืน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอย่างของเป้เนี่ยนะฮะก็ได้คืน ประมาณอยู่ที่ ห้า ยูโรครับ ก็ถือว่า ห้า ยูโรนี้ก็ได้กาแฟ ดื่มหลายวันฮะ
And me. Moon River.
จากบริเวณมาร์คพลัสนะครับเดินต่อมานิดเดียวครับคุณผู้ชมครับ จะมาเจอถนน อ๋อต้องใช้คำว่าซอยครับเพราะภาษาเยอรมันเนี่ยเขาออกว่ากราเซ่คือบอนกราเซ่แปลว่าซอยบอน นะฮะเดี๋ยวเป้จะพาคุณผู้ชมไป บ้านเกิดของ บีโธเฟน
Maker.
โอมานแอร์บินตรงทุกวันสู่กรุงมัสกัตและเชื่อมต่อสู่เส้นทางยุโรป ตะวันออกกลาง เอเชีย และแอฟริกาใต้ กว่า สี่สิบ จุดหมายปลายทางทั่วโลก สำรองที่นั่งติดต่อ ศูนย์สอง หกสามห้า หนึ่งสองสองสอง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โอมานแอร์ ดอท คอม
Welcome to Oman Air.
เฉลยคำตอบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ วัตถุดิบหลักในการผลิตเบียร์นั้นประกอบด้วย ข้าวบาเล่ ดอกฮอป ยีสต์ และน้ำจากใต้ดินค่ะ รายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูก แปด ท่านมีดังต่อไปนี้ค่ะ ทางรายการจะติดต่อคุณกลับไป พร้อมจัดส่งปั๊มลมไฟฟ้า My and Car รุ่น Carry Case มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ผลิตภัณฑ์จาก My and Car และสัปดาห์นี้ The Insider ชวนแฟนรายการร่วมสนุกตอบคำถามลุ้นรับผลิตภัณฑ์จาก My and Car The Insider ได้พูดถึงสุนัข German Shepherd สายพันธุ์เยอรมัน อยากทราบว่าสุนัข German Shepherd มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าอะไร ข้อที่หนึ่ง บางแก้ว ข้อที่สอง อัลเซเชียน ร่วมส่งคำตอบชิงรางวัลปั๊มลมไฟฟ้า My and Car รุ่น เอ ยี่สิบแปด ปล่อยลมบวกน้ำยาปะยาง มูลค่า สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แปด รางวัล รางวัลละ หนึ่ง เครื่อง เพียงคุณคลิกไลค์ที่แฟนเพจ The Insider ที วี แล้ว inbox เข้าไปตอบคำถามได้เลยค่ะ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการวันอาทิตย์ที่ แปด มีนาคมนี้ ร่วมสนุกส่งคำตอบกับรายการและ My and Car กันมามากๆนะคะ